เราอยู่ที่วัดนาคกลางย่านฝั่งธนครับ
วัดนาคกลาง
ฮะ
แล้วก็ไอ้ตรงที่เรายืนอยู่นี้เขาเป็นโรงเรียนวัดนาคกลางนะ
ถูกต้องครับ
มีเสาธงแล้วเรา น่าจะยืนอยู่บนอันนี้มันคือสนามอะไรวะ
น่าจะเป็นสนามแบดอะ แบดก็ได้ตะกร้อ
แบตมันคอร์ดมันเล็กงี้วะ
เฮ้ยแบดก็ประมาณนี้แหละมันจะใหญ่ขนาดไหน
อ๋ออ๋อทำไมผมนึกว่าอันนี้ครึ่ง
ไอ้เหี้ยนู่น
อันนี้ครึ่งนู้นนี่ครึ่งนี้อ๋ออันนี้ครึ่งนี้ครึ่งนี้
เออ
โอเคครับแล้วก็
เออ
เรายืนอยู่หน้าศาลาสุธรรมภาวนา
ภาวนา ขอให้ได้สำเร็จ
ซึ่ง ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบอกว่าทำไมวันนี้เราถึงมาแถวนี้
อืม
คือจริงๆเราเคยปั่นผ่านวัดหน้ากลางนี่หลายทีเลยนะ
อืม
แล้วแล้วแล้วผมก็ไปหาข้อมูลมาคือสิ่งที่ผมสงสัยคือผมเห็นว่า ด้านหน้าเนี่ยคุณเดินดู
โอ้มา
ก่อนเราจะเข้าไป ด้านหน้าศาลา สุธรรมภาวนาเนี่ย มีเขาเรียกว่ามีเขาเรียกอะไรวะ
ม
พระรูปอะ
ี รูปรูปปั้นพระอนุสาวรีย์ของพระเจ้าตากเนี่ย
รูปปั้น เออเป็นเป็นรูปปั้น
หลายปางมากเลยอ่ะเขาเรียกอะไรหลายท่าทางหลายอิริยาบถ
พระเจ้าตาก หลายอิริยาบถมากนะครับนี่เรายังไม่ได้เข้าไปข้างในนะ
พี่โป้งสังเกตไหมแค่รั้วก็ดูดูเป็นป้อมปราการแล้วนะ
ใช่ใช่ดูเหมือนเป็น
เหมือน
เป็นเหมือนนี่ถ้าเป็นเฟรมที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นี่คือ
กำลังออก
เห็นเห็นหัวกำแพงแล้วก็มีพระเจ้าตาก
กำลังจะออกศึกนะ
ประทับ เขาเรียกอะไรทรงช้าง
เป็นโมเดลขนาดใหญ่
สวยงามมากครับนี่ผมว่าแค่ด้านหน้านี่ถ้าใครชอบถ่ายลงถ่ายรูปนี่ก็มาถ่ายได้แล้ว
อืม
แล้วก็มีอย่างที่บอกเนี่ยเป็นพระรูปของพระเจ้าตาก
คือ
อย่างตรงนี้เนี่ยคือมงคลหัตถีพลายคีรีกุญชรนะ
อ่า อ๋อมีชื่อด้วยเหรอพี่โป้ง
ใช่ครับ
แล้วดูดิ มีมีคนมาเขาเรียกเอาช้างมาถวายด้วยนะ
ใช่เหรอนี่เป็นเด็คเคเลตเขาหรือเปล่า
มีไก่ด้วยมึงเห็นไหมล่ะ
เออว่ะนี่แหละครับ
อืม
ก็คือ
ถวายสปอนเซอร์
ทรงช้างแล้วก็ถือง้าวด้วย
อืม
แล้วก็จากตรงนี้มองไปด้านหลังนั้นยังมีแบบว่า ทรงม้าแล้วก็ถือดาบเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าครับ
อืม คือศาลาสุขอะไรนะสุขธรรม
สุธรรมภาวนาครับ
ภาวนาเนี่ยเขาบอกว่ามีพระเจ้าตากอยู่ในอิริยาบถต่างๆเก้าพระองค์ครึ่งครับพี่โป้ง
เก้าพระองค์ครึ่ง
พอทำให้ผมตังหงิดตังหงิดคำว่าทำไมคำ
เฮ้ยเขาปิดห้าโมงเว้ย
อ๋อเหรอ
นี่มันอีกสามนาที
ไม่เป็นไรเขาไปดูเขาไปดู
เรารีบเข้าไปดูข้างในก่อน
เขามีคนเขาก็ยังไม่ปิดหรอก
ใช่ใช่
มีคาถาบูชาสมเด็จพระเจ้าตากสิน
ใช่ใช่เฮ้ยเราควรจะถอดรองเท้าไป
มึงถอดรองเท้าไหม ถอดหน่อยเขาจะได้รู้ว่ามีคนอยู่